โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม และคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ที่ยังไม่ได้กดถูกใจก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม โอเคตอนนี้ผมก็เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จครับผมอยู่ที่ ปั๊มปตท.เนาะแถวหนองปะหมอ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางมาทำงานครับ พอดีวันนี้เพิ่งติดตั้งแฮนด์ใหม่ เป็นแฮนด์หมอบครับผมสั่งมาจากแอป Shopee นะราคาก็ประมาณ400กว่าบาทนะ ก็เราจะมาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผม นานๆจะลงคลิปทีหนึ่งก็จะเพิ่งลืมกันนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าแฮนด์หมอบตัวนี้มันใช้งานได้ดีนะครับผม นะแต่ว่าติดตั้งไปตอนแรกเนี่ยไม่ได้ใส่ไอ้ แกนแฮนด์ข้างในและตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยโอ้โหมือชาเลยครับ ทีนี้ก็เลยไปถอดของเดิมอะตุ้มปลายแฮนด์เดิมมา สอดเข้าไปก็จะใส่ยากนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็แก้ ปัญหาอาการแฮนด์สั่นได้ หายไป 100% แล้วครับ แต่ว่าก็จะมีอาการปวดข้อมือนะเพราะว่ามันหมอบลงยังไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่ แล้วก็ปวดหลังนิดนึง โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับผมว่าความเร็วประมาณเนี้ย แฮนด์มันยังนิ่งเหมือนเดิมเลย มีการสั่นเล็กน้อย ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าได้ใส่ แกนข้างในและมันถ่วงน้ำหนักดีแล้วก็มีตุ้มปลายแฮนด์เดิมด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับผม องศาท่านั่งก็คือเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย รู้สึกว่าหมอบ ขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ กว่าแฮนด์เดิมติดรถมา ราคาก็ไม่แรงนะราคาก็ประมาณ400เอง ผมว่าก็ใช้งานได้ดีเลย แค่มาอะแดปดัดแปลงใส่กับไอ้แกนแฮนด์เดิมของรถ แล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์เดิมครับผม แต่ก็ไม่หลุดนะผมยัดเข้าไปแล้วก็ใส่ ไอ้ลูกยางตัวยึดนะยัดเข้าไป ก็จะใส่ยากนิดนึงแต่ว่าใส่ได้แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเลย ครับมาช่วงนี้เขาก็จะเริ่มทำถนนอีกแล้วครับ ช่วงเส้นหนองปะหมอไปบ้านโป่งนะ ขยายถนนอีกแล้วแต่ต่อไปก็น่าจะขับสนุกขึ้นแหละ ถนนมันดีแล้ว แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งเส้นนี้ครับผมรถบรรทุกวิ่งเยอะมากเลย ถนนสร้างมาแป๊บเดียวเริ่มพังแล้ว แถวนี้รถบรรทุกอ้อยเยอะมากครับ วันนี้ก็ไปโรงเรียนชิวๆวันนี้เด็กสอบวันสุดท้ายครับ เดี๋ยวนักเรียนปิดแล้วก็เริ่มชิวๆแล้ว เกาะคะแนนเกาะเกรดจะได้มีเวลาทำคลิปเยอะขึ้นหน่อย หลังๆนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ วันก่อนก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางมาตอนแรกไปเหยียบน็อต แล้วทีนี้เอาไปปะที่ร้านแล้วเขาแทงตัวใหม่เข้าไป เอามาขับได้2 วันแล้วยางมันพอง พองเป็นไข่เลย ก็เลยต้องจอดแล้วก็ซื้อสั่งยางใหม่มาเปลี่ยนครับผม เป็นยางแบรนด์ไทยนะจำยี่ห้อไม่ได้อะ ราคาก็ไม่แรงครับผมก็ใช้งานได้ดีนะ ยางมันหนึบเกาะถนนดี ถ้าใช้ แก้ขัดไปก่อนนะช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแวะไปทางลัดตรงนี้ครับผม เช้าขับรถก็อากาศดีนะ โอ้ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยไม่ไหวนะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวรอดูช่วง ปิดเทอมเมษานะว่าจะ กลับบ้าน ใจหนึ่งก็อยากรถขับไปขี่ เล่นที่บ้านนะแต่คิดอยู่ว่าจะเอากลับยังไงดีว่าถ้าขับกลับคงไม่ไหวอยู่ ไปรถยนต์ดีกว่า ตอนนี้เลขไมล์รถผมก็อยู่ประมาณ 34,000 โลครับผม ยังไม่ได้ไป service ใหญ่รอบ 24,000 นะเลยมาเป็นหมื่นกิโลแล้ว ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะ เพราะว่าตอนเอารถเข้าไปเคลมที่ร้านเขาก็ service ให้ไปรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวไม่มีอาการอย่างอื่นแทรกซ้อนครับ ตอนนั้นก็มีอาการวูบบ้างสะดุดบ้างก็หายไปแล้ว แก้ตรงจุดก็อาการหายไปเลยครับ ตอนแรกก็แก้อยู่นาน ซ่อมไม่ตรงจุดก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกไม่หายสักทีนะ เส้นนี้ใครเคยมาบ้างครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมอยู่บ้านโป่ง ยังไม่มีเพื่อนขับเลย โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรเยอะนะ มาทดสอบแฮนด์เฉยๆว่าใช้งานได้ดีแค่ไหนครับ โอเคเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม